ว่าด้านนี้เดี๋ยวใบจะทำให้ดูนะเดี๋ยวใบจะทำสองมือและสามมือให้ดู1 2 3ใครกดเสร็จก่อนคนชนะ หมด เกลี้ยงไม่เล่นแบบนี้
รีบๆเรียงนะเพราะว่าลูกบอลเรามีน้อยเร็ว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 
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด โอ้ของไบร์ทเรียงเป็นสีชมพูด้วยเหรอ ตอนนี้ลูกบอลลงไปอยู่ใน pop it แล้ว แล้วเดี๋ยวพ่อจะ pop it ให้ดูนะลูกบอลมันจะกระเด้งลอยแรงมาก ของบิงเรียงได้เยอะแล้ว โอ้ของพี่ไบร์ทล่ะของพี่ไบร์ทก็เยอะของพี่ไบร์ทหัวม้าโพนี่เริ่มเต็มแล้ว ของบิง Among Us ก็จะเต็มแล้วนะครับ
ทำ
แต่พอแบงค์ว่าลูกบอลใกล้จะหมดก่อนนะเพื่อนๆเร็วๆลูกบอลจะหมดแล้ว แบ่งกันแบ่งกันอันสุดท้ายแบ่งกัน
ใครเยอะกว่า
<laughs> เรามาดูกันนะครับว่า ลูกบอล pop it จะกระเด้งแรงหรือเปล่า1 2 3โอ้ยกระเด้งมารูนี้
อุ้ย แม่งมาดูนี้แล้วก็อีกทีนึง
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวต่อไปตาบิงมั่งเรามาดู ลูกบอล pop it ของบิงอ่ะบิงลอง ป๊อปเลยป๊อป ป๊อปอีกอันนึง ป๊อปอีก <laughs> อันนี้แรงอันนี้แรง <laughs> เราไม่เทหรอกเราป๊อปเอาเมื่อกี้ของบิง pop it แรงมากอ่ะ
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes.
Pop goes the weasel. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.